ถ้าพูดถึงรถ Eco Car เราจะนึกถึงรถคันเล็กๆกระจิตริดใช่ไหมครับ แต่วันนี้ไม่ใช่ครับ รถ Eco Car ยุคใหม่มีฟังก์ชันใกล้เคียงกับ Luxury Car ราคาหลักล้านเลย ซึ่งจะเป็นรุ่นอะไรไปไม่ได้ ผมต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ออปชันเยอะที่สุดในตลาดณเวลานี้สำหรับรุ่น Eco Car นะ กับคันนี้เลย TOYOTA YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง Premium Luxury ครับ ซึ่งคันนี้ไม่ใช่ Premium ธรรมดา เติมคำว่า Luxury มาด้วย นั่นหมายความว่า Premium แล้วก็ได้ความหรูเอกเช่นเดียวกัน และวันนี้เราอยู่กับรถปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ซึ่งเป็นสี Graphite Grey Metallic หรือที่ชาวบ้านหรือภาษาบ้านๆพวกเราเรียกกันว่าสีเทาดำ และคันนี้ก็จอดอยู่ที่กอริลล่าคาร์ครับกอริลล่าคาร์เขาก็หารถปีใหม่ไม่น้อยเอามา present อีกแล้วเช่นเดียวกัน ตัวนี้มีความพิเศษอย่างไรเหรอ หลายจุดเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยไหมฟังก์ชันนะครับด้านหน้ารถนะครับมีความแบบดูบึกบึนแข็งแรงกับดีไซน์ใหม่ เขาเรียกกันว่าโฉมตัวถัง ที เอ็น จี เอ เป็นตัวถังที่ดีมากๆครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Foresta ซึ่งไม่ได้มีแค่ด้านหน้าเท่านั้น มีด้านข้างด้านหลังเรียกง่ายๆกันว่ารอบล่างเนี่ยให้มารอบคันเลย ราคาชุดแต่งเริ่มต้นก็ หมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่น กว่าบาทแล้ว อันนี้ standard เลยนะ เอาละไม่ได้คิดตังค์เพิ่มครับ วันนี้เราจะให้ติดรถไปด้วยเลย พร้อมกับโลโก้ของเขานั่นเอง ไฟหน้าจะเป็นแบบ bi-beam นะฮะ มาพร้อมกับไฟ daylight ยังไม่พอครับคำว่า Premium Luxury ก็ต้องนำพาซึ่งความปลอดภัย ออปชั่นตัวนี้ช่วยได้เยอะครับ เขาเรียกกันว่าเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า ซึ่งคันนี้ไม่ได้มีแค่ด้านหน้านะ มีให้ด้านหลังด้วย และที่ผมชอบอย่างหนึ่งจริงๆ อยากจะพามุดดู นั่นคือตรงนี้ เขาเรียกกันว่าช่องดักลม เพิ่ม aerodynamic ให้กับตัวรถ ลมจะไหลผ่านไปได้ มันไม่ได้มีแค่แง่งความเท่นะ มันเป็นหลุมดักอากาศ ดูดเข้าไป น่าจะเอาไว้เป่ายางนั่นแหละ เอาไว้ระบายความร้อนเนาะอ่ะทีนี้เห็นหรือยังว่ามันจะมีจุดเล็กๆ น้อยๆที่หลายๆ คนอาจจะไม่ได้สังเกต แต่ผมจะทำให้คุณรู้ด้วยคลิปนี้ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงแค่ด้านหน้ายังไม่พอครับ ด้านข้างเรามาดูกันมันเหมือนกันมากเลยนะสำหรับรุ่นนี้ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นคือรุ่นสปอร์ต Smart Premium Premium Luxury มันจะต่างกัน detail เล็กๆครับ ก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปใส่ใจมันมาก มันไปเน้นออปชันด้านในแล้วก็เทคโนโลยีซะมากกว่า ซึ่งคันนี้ท็อปสุดหยุดที่ตารางคันนี้เลย ไม่มีคันไหนเกินกว่านี้แล้ว ล้อให้เป็นล้อขอบ สิบหก นะจ๊ะ เป็นล้ออลลอยแบบ two-tone เฮ้ยสวยท่านผู้ชม มันกลัดสีแบบ สอง อันคือล้อเขารมดำมาทำพ่นดำมาแหละ แล้วก็มากลัดลาย ซี เอ็น ซี เอาก็เลยจะเห็นเป็นเนื้อของอลูมิเนียม ซึ่งตัวนี้นะครับใส่ยางดันลอปมาปีใหม่ไม่ต้องทำอะไรครับวิ่งได้อีกยาวท่านผู้ชม แถมตัวล้อเนี่ยกับแก้มยางเนี่ย balance กันทำให้ดูเต็มซุ้มนะ แบบมันไม่ดูโย่งอะ่ะ แล้วตัวยางตัวนี้ทำออกมา มัน soft หลุมมาก บวกกับช่วงล่างที่ค่อนข้างดี ผมเคยขับคันนี้แล้ว ตอนไปเที่ยวไปเช่า เช่าเขาก็วันละเป็นพันกว่า ลองขับมาหมดถึงทำให้ผมรู้สึกได้ว่าพันสองนะ เครื่องยนต์แค่นี้แต่ไม่อืดครับ ขับดีกว่าที่คิดเยอะเลย แทบจะลืมรถที่บ้านตัวเองไปเลยถ้าเทียบกับรถเก๋งด้วยกันอ่ะเรามาดูกันต่อครับ กระจกมองข้างใช่ครับ มันจะต่างจากรุ่นธรรมดา รุ่นเล็ก รุ่นน้อง คนละสีเป็นสีดำแต่ฝังเทคโนโลยีมาให้ นอกจากคันนี้ลืมบอกไปเลยเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า ด้านหลังมีให้ใช่ป่ะ มีกล้องมองให้รอบคันด้วยนะ นี่คือรถอีโคคาร์นะวัยรุ่น ตัวนี้ยังไม่พอกล้องมองรอบคันเสร็จ มี blind spot มาให้ด้วย ยัดอะไรมาเนี่ย ถามจริงๆ ตอนนี้โตโยต้าไปกินอะไรมา ออปชั่นเยอะจริงๆ อันนี้ผมไม่ได้อวย แต่พูดถึงความคุ้มค่าในราคาปัจจุบันนะ ถ้าเป็นรถมือสอง ถือว่าคุ้มครับ เพราะคุณได้ซื้อเทคโนโลยีในราคามือสองด้วย นอกจากได้รถที่ปีใหม่แล้ว อ่ะ มาดูก่อน อันนี้รองรับระบบ Keyless Go นะ Keyless Go คืออะไร เป็นกุญแจที่เรียกกันว่าเป็นกุญแจระบบ Smart Key ไม่ต้องเสียบ ไม่ต้องขัน ตัวนี้กุญแจอยู่ในกระเป๋ากางเกงนะ ปุ๊บ กดละ แค่สัมผัสไม่ต้องทำอะไร ล็อกและปลดล็อกได้เลย และตัวนี้นะครับเบ้าจับประตูนะครับ เราติดตั้งของแท้จากศูนย์ Toyota มาให้ครับ และจากนั้นนะครับเรามาดูด้านนี้ชุดแต่ง Foresta ที่เล่นลวดลายตามมาต่อด้วยมีปีกและมันจะเป็นเหมือนปีกไอ้ตัวนี้มันไม่ได้มีแค่ความสวยนะสำหรับการติดสเกิร์ตรอบคัน มันช่วยนะครับดักอากาศไม่ให้ลมเข้าไปตีใต้ท้องรถจนมากเกินไป อันนั้นมันเป็นเรื่องของรถแข่ง แต่ถามว่าช่วยได้ไหมเปอร์เซ็นต์นิดนึงแล้วกัน มันใช้ได้จริง นอกจากสวย ตามมาต่อเลยนะครับ ด้านท้ายรถเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไฟท้ายรุ่นนี้สวยไหม ตามไปเลยช็อตตัดไปฟูด้านท้ายรถสง่ามากครับ ถ้ามองไกลๆเนี่ยมองไม่ออกเลยว่าคืออีโคคาร์ รถยนต์สมัยนี้มันมีความใหญ่มากเลยนะ แม้จะเป็นเครื่องพันสองก็จริง แล้วผมชอบครับดีไซน์ตัวนี้ เหลี่ยมสันเป็นคมลงตัวทุกจุดเลย แม้คันนี้จะไม่ได้เป็นรถที่แรงมาก แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันเต็มอ่ะ มันอิ่มยิ่งใส่สเกิร์ตตัวนี้ขึ้นมาของ Foresta มีไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยซ่อนไว้อยู่ในกระจกหลังอยู่แล้ว ยังมีไฟเบรกดวง ดวงนี้ด้วย อันนี้เพิ่มขึ้นมานะคือดวงที่สี่นะฮะกระพริบกันทีนี่ตานี่พร่ากันหมดเลย นอกจากนั้นเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังที่ผมบอกเนี่ยคือด้านหลังมีให้นะฮะสี่จุด นะครับ แล้วก็ตามต่อด้วยไฟท้าย แอล อี ดี ไฟท้ายเนี่ยมีความใหญ่มองไกลๆคล้ายกับ Camry หรือ Toyota Crown เลย เออ Crown สำหรับตัวใหม่นะ แล้วตัวนี้นะครับ ใต้โลโก้เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเป็นคิ้วนะครับทำตัดออกมาเป็นสีดำทำให้รถเนี่ยมันดูแบบมี layer มากขึ้น ตามมาต่อการเปิดฝาท้ายรุ่นนี้ไม่ยากครับ เปิดปุ๊บดีดขึ้นไปแบบนี้เลย เราแทบไม่ต้องใช้แรงเยอะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เก็บของได้เยอะครับ รถคันนี้มันไม่เคยติดแก๊สอยู่แล้ว มันก็ทำให้ที่เก็บของเนี่ยเหลือ แล้วตัวนี้ไม่มียางอะไหล่นะ มันจะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินให้ อ่ะ ตากล้องลองซูมมาดูเลยลูก อันนี้นะฮะ อ่า อันหลอกเล่นยังไม่มี มันต้องเปิดอีกอันหนึ่งนะครับ พอเปิดปุ๊บเราจะเห็นนี่เลย อ่ะ คันนี้โชคดีมีให้นะฮะ เปิดเข้ามาอีกทีนึง มันจะเป็น partition แยกไว้ก็จะเป็นสูบลมไฟฟ้ากับยางนะฮะ เป็นน้ำยาปะยางประมาณนี้ ผมว่าด้านนอกเนี่ยมันค่อนข้างดูดีแล้วอ๋อลืมบอกเลยเสาอากาศก็เป็นครีบฉลามนะ เพิ่ม aerodynamic แล้วก็ความสวยงาม แต่ด้านในว้าวกว่านั้นตามไปดูกัน ไป เปิดประตูเข้ามาแอบตกใจเล็กน้อยกับรุ่น Luxury อันนี้เป็นตัวท็อปครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้า segment นี้เขาให้เบาะไฟฟ้ามา Camry ขายไม่ออกแน่นอน ถ้าตัดเรื่องเครื่องยนต์ออกไปฟังก์ชันการใช้งานเทคโนโลยีแทบไม่ได้หนีกันเท่าไหร่เลยครับ ตัวเบาะนะครับ ต่างจากรุ่นพรีเมียมธรรมดาก็คือเราจะได้เบาะหนังครับ แต่เป็นสีแดง เขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับสีแดง Terra ไม้ Terra อย่างเงี้ย หรือเขาเรียกว่า Terra Rossa คล้ายๆกับ Corolla Cross ที่เขาทำเป็นเบาะสีแดงนั่นแหละ มันจะไม่ได้แดงแป๊ด มันจะแดงแบบผู้ดีผู้ดีแดงหรูๆนิดนึงครับ นอกจากนั้นตัดด้วยลายด้ายแบบ diamond cut มันจะไขว้กันแบบนี้ก็โอเค ผมชอบเรียกกันอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว ผมชอบเรียกว่าลาย Lady Gaga มันดูแบบแฟชั่นนะครับ เออ ประมาณนี้สำหรับในกลุ่มอีโคคาร์นะ ผมว่า work นอกจากนั้นนะครับ ข้างในนะก็จะเป็นวัสดุโทนสีดำตัดด้วยสีแดงคาดด้วยสีเทา สีบรอนซ์เงินนิดนึงฝ้าด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเทานะ มันจะทำให้รถดูโปร่งโล่งสบายแม้ภายในจะกว้างอยู่แล้วก็เถอะ พี่แมนเนี่ยจำได้เลยกับการซื้อรถราคา เจ็ดแสนแปดหมื่น ในยุคปี สองพันสิบแปด ฟังก์ชันไม่ได้เท่านี้ครับ ใช่ครับ เบรกมือไฟฟ้าก็อาจจะมีแต่คันนี้เทคโนโลยีจัดมาให้แบบเต็ม steam เลย เริ่มต้นจากโซน cockpit คนขับก่อนเลยอย่างแรก คันนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ อันนี้แอบเห็นนิดนึง ขออนุญาต present เลยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้วเรียบร้อย ว้าว เป็นไงศูนย์โตต้าด้วยนะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังเดินด้ายดำครับ ตัดเย็บมาอย่างเรียบเนียนค่อนข้างดูหรูจับสบายมือ พวงมาลัย multifunction สองฝั่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเรื่องของมัลติมีเดียจอพวกนี้ ฝั่งขวาเป็นเรื่องของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ คันนี้มี Cruise Control นะ เออใช่ ฟังไม่ผิด รถเครื่องพันสองมี Cruise Control และ Cruise Control ไม่ใช่แค่เร่งอย่างเดียว ชะลอความเร็วตามรถคันข้างหน้าได้ด้วยครับ แล้วก็บวกเพิ่มกับระบบเบรกออโต้ นั่นหมายความว่ารถคันนี้มีระบบ Adaptive Cruise Control จนถึงหยุดจุดนิ่ง ว้าว แล้วก็มีระบบ Parking Sensor สามารถปิดเปิดได้ Auto Start Stop ทำได้ แล้วก็มีระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนด้วย คือเวลาคุณขับเนี่ย หลับในอย่างเงี้ย พี่แมนเคยครั้งหนึ่งในชีวิตน่าจะเล่าไปแล้วช่วงต้นๆคลิปที่เคยทำ YouTube แรก ๆ เลย เคยไปเที่ยวกลับจากพัทยาแล้วหลับในถนนมอเตอร์เวย์มีอยู่ประมาณ ห้า เลนมั้งรู้สึก ห้า เลนหรือ หก เลน ประมาณนี้หรือ สี่ เลนนี่แหละ หลับในตรงทางโค้งพอดีกัดฟันรู้สึกแบบเฮ้ยเหนื่อยมาก แล้วรถไม่มีเซ็นเซอร์ตัวนี้ ถ้าพลาดขึ้นมาคือ barrier เลยนะ แต่ตัวนี้มันจะมีระบบเตือนให้ดึงพวงมาลัยกลับให้ทีนึงพร้อมกับเสียงเตือน นี่คือระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ที่ Toyota เขามีให้ ตามต่อเลยฮะ หน้าจอขนาดใหญ่ทัชสกรีนได้รองรับ iPhone Android เสียบสายขึ้น Google Map ได้เลย และมีโปรแกรมแสดงจอเสมือน และอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีแสดงข้อมูลยานพาหนะ ระดับน้ำด้วยนะ รถหน้าลงชันเท่าไหร่ เชิดขึ้นเท่าไหร่ มีบอกอุณหภูมิภายนอก มีบอกอุณหภูมิหม้อน้ำมีบอกแรงดันไฟฟ้า มีบอกแทบจะไม่ต้องติดเกจเพิ่มเติมเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ตามมาต่อแอร์ด้านล่างเป็นแอร์บิดอนาล็อกนะ แต่ว่ามันออโต้ได้ เขาเรียกว่าเป็นแบบ manual แบบดิจิตอลออโต้อะไรประมาณนี้อุ้ยล้ำ แล้วมีกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ Toyota ขึ้นชื่อเรื่องความหนาวอยู่แล้ว ไม่ต้องมีฮีเตอร์ ซึ่งคันนี้ โอ้ วิกแทบหลุด มีฮีเตอร์ มีฮีเตอร์ รถรุ่นใหม่มีฮีเตอร์แล้วสำหรับ TOYOTA นะครับ หัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ รุ่นนี้ไม่มี paddle shift นะ จะไม่ได้เน้นเรื่องสไตล์การแบบขับ feeling สปอร์ต ปี๊ดปาร์ตมะขามป้อมอะไรแบบนั้น แต่เวลาเราสับปุ๊บ ตบขวาขึ้นลงขึ้นลง มัน change แบบนี้ได้เลยครับท่านผู้ชม ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้ที่บ้านนะ เพราะผมเหยียบเบรกคาไว้อยู่ ตามต่อด้วยเบรกมือไฟฟ้าและคันนี้ภายในไม่ได้มีแค่สีแดงนะ ไฟ Ambient Light ยาวมาก ตรงคอนโซลด้านหน้าเนี่ยสำหรับรุ่นพรีเมียมนะ ไฟ Ambient Light จะอยู่แค่นี้ กล่องเล็กๆ แต่ Premium Luxury จะมีนี่ยาวขึ้นไปเลย แล้วก็มีกล่องด้านใน เพิ่มอรรถรสเพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ เพิ่มอารมณ์ในความโรแมนติกได้ด้วย แต่รถรุ่นนี้มีกล้องบันทึกวิดีโอมาให้ที่แน่ ๆ เลยนะครับ มีมาให้ด้านหน้านะ ฟิล์มคันนี้ไม่ต้องทำอะไรติดฟิล์ม สาม เอ็ม ให้แล้วสำหรับคันนี้เท่านั้นนะ โอ้โห จัดโปรโมชั่นด้วย ที่สำคัญมาต่อครับ คุณสุภาพสตรีชอบมาก นี่คือ กระจกเบิกเนตรนะครับ โอ้โห ดูมันกว้างขนาดไหนนี่ สุดทางเลย นั่นหมายความว่าอะไรส่องเนี่ยเห็นตั้งแต่หูซ้ายยันหูขวาเลยครับท่านผู้ชมคือกว้างมาก แต่ไม่มีไฟนะตัวเอง ไม่มีไฟ ไฟเอามาใช้ตรงนี้เอา ไฟมาใช้ตรงนี้เอา แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าใครที่แต่งหน้าอาจจะไม่ชอบไฟตรงนี้ เพราะอะไรรู้ป่ะ ไฟจริง ๆ แล้วควรจะเป็นสีออกนวลๆหน่อย เวลาแต่งหน้าเนี่ยใกล้เคียงกับพระอาทิตย์ แต่ไฟแบบเนี้ยเอาไว้แต่งหน้าตอนกลางคืน เออ มันอาจจะไม่ balance กัน ไม่เป็นไรให้อภัยใส่มาให้เยอะแล้วเกรงใจ ที่ใส่แว่นมีตรงนี้ อ่ะ ข้างคนขับ ข้างคนขับไม่มีนะ สำหรับคนขับเท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องแชร์กันนะ แบ่งกัน โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่านะ สบายไหม Let's go เปิดประตูมาด้านหลังเป็นราชนิกุลบ้างดีกว่านะครับ อยากมีคนขับรถให้ ได้เลยครับ จัดให้ สิ่งอำนวยความสะดวกสบายที่ด้านหน้าเนี่ยลืมบอกไปเลยคอนโซลหน้าจะมีที่วางแก้วด้วย ซึ่งต้องกดมันซ่อนเอาไว้อยู่ที่คอนโซล ด้านหลังมีให้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่มีอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงไหนเลยนี่ข้างแผงข้างประตูมีให้ ใส่แก้วกาแฟใส่ขวดน้ำได้หนึ่งใส่แก้วสตาร์บัคได้ด้วยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าแก้วสตาร์บัคมันจะมีความกว้างเนาะสามารถใส่ได้นะครับไซส์ grande ไซส์ tall ใส่ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตามต่อด้วยตัวด้านหลังนะครับ ก็จะมีประตูเนี่ย บุด้ายแดงเป็นบุหนังเหมือนกันเป็น soft touch เนาะเบาะก็วัสดุอันเดียวกันแต่ที่ชอบอย่างหนึ่งคือไฟเนี่ยจริงๆอ่ะไฟด้านหน้ามันควรนวลแบบนี้ เวลาจะแต่งหน้ามันนวลตามันไม่แยงตานะครับอ่ะไม่เป็นไรให้อภัยให้มาเยอะแล้วเรื่องความปลอดภัย ผมว่าอุ่นใจอยู่กับรถคันนี้ และคันนี้มาพร้อมกับแอร์ด้านหลังด้วยนะครับแอร์ด้านหลังไม่สามารถเร่งได้ มันใช้พัดลมตัวเดียวกับแอร์ด้านหน้า แต่สามารถปรับองศาของพัดลมได้ หรืออุดลมอุดช่องแอร์ได้ประมาณนี้ อุดช่องแอร์เปิดช่องแอร์ได้มี ยู เอส บี Type A ให้ สอง จุดนะครับ ใครมีสาย ยู เอส บี ก็เอามาเสียบได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะตอนหน้าก็จะมีช่องเก็บเอกสารให้ ไม่มีพนักพิงแขนนะ รุ่นนี้ไม่มีนะ ถ้าไม่มีอยากมีต้องไปทำเพิ่ม โอเคปะรุ่นนี้น่าจะจบแล้วแหละกับออปชันตัวนี้มีที่จับบนหลังคา เครื่องเสียงให้มาเป็นของ Pioneer Bass นี่แน่นตึ๊บๆ ถ้าใครอยากได้เครื่องเสียงแบบตัวจบเนี่ยต้องรุ่นนี้เลย ไปดูห้องเครื่องกันไหมน่าจะสวยเพราะคันนี้รถใหม่ Let's go ภายใต้ฝากระโปรงที่สวยสดใส มีสิ่งที่สดใสกว่าคือสภาพห้องเครื่องเนียนกริบครับ มันคือรถใหม่ท่านผู้ชม และที่สำคัญตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง พันสองร้อย ซีซี แต่ได้กระบอกสูบมาถึง สี่ กระบอกด้วยกัน เพราะฉะนั้นการกระจายความร้อนการกระจายแรงเบี่ยงแรงบิดต่างๆเนี่ยมันจะ balance กันมาก มีสี่สูบย่อมดีกว่า สาม สูบประมาณนั้นแหละ เห็นใครๆเขาว่าเนาะ และคันนี้นอกจากรถที่ดีมันต้องมีการการันตีคุณภาพด้วยเอกสารจากบริษัทตัวกลาง เรามีบริษัทจากประเทศญี่ปุ่นครับที่ชื่อว่า Goo Inspection แล้วก็มีบริษัทย่อยอีกทีหนึ่งที่เรารับตรวจก็คือ One Two Car Inspection ตรวจสอบครับคันนี้ได้ ห้า ดาวเต็ม เพราะฉะนั้นการจะซื้อรถมือสองเดี๋ยวนี้ เข้าใจครับการความหวาดระแวงกับการซื้อรถกลัวจะย้อมแมวกลัวจะมีชนหนักจมน้ำกรอไม้กลัวจะขายต่อไม่ได้ในอนาคต มันมีครับ มีอยู่ในหัวแม้กระทั่งผมเอง แต่ถ้ามีเอกสารการันตีจากตรงนี้ Goo Inspection ทุกคนจะหมดความกังวลใจกับการซื้อรถกับกอริลล่าคาร์ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูค่างวดกันไหมว่ารุ่นนี้มันผ่อนเท่าไหร่ ไม่ได้ เก้าพัน ไม่ได้หมื่นหนึ่งแล้วนะยุคนี้ไปไปดูกัน โอ้โห เป็นไง รถเดิมสนิทมันจะปิดฝากระโปรงแล้วตึบแบบนี้ท่านผู้ชม และนอกจากนั้นนะครับ ยังมีwarranty ศูนย์นะครับ ยาวนานถึงปี สองพันยี่สิบแปด และรถคันนี้นะครับ อุ่นใจระยะยาวเลขไมล์เนี่ยยังเหลือให้วิ่งอีกเยอะ ประกันศูนย์ก็เหลือให้อีกยาว จะเอาความอุ่นใจจากไหนให้มากกว่านี้อีก ไม่มีแล้ว ซื้อความอุ่นใจซื้อคันนี้ไป เพราะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน นิดๆ มันไม่ใช่นิดๆแบบกลางๆนะ มัน แปดพัน ต้นๆ เท่านั้นกับการดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ตัวท็อป Premium Luxury ไปใช้ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำออกรถสูงสุดนะ ไวจริงๆได้ใน สามสิบ นาที มาต่างจังหวัดรับรถกลับในวันก็ทำได้ ถ้าไม่สะดวกมาผมมีบริการไปหาและส่ง slide on ให้ฟรี บริการดีๆ แบบนี้ครบจบระดับพรีเมียมไม่มีอีกแล้ว ออกรถจบค่าใช้จ่ายไม่บานปลายออกรถกับกอริลล่าคาร์และผมยังไม่ได้มีแค่ Yaris Ativ รุ่นนี้เพียงคันเดียว ผมมีเกือบครบทุกรุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Sport Smart Premium Premium Luxury กับโฉมนี้และตัว ห้า ประตูก็ยังมีอีก มีผ่อนเริ่มต้นอยู่ เจ็ดพัน นะ เอาจริงๆ ใครอยากได้รุ่นนี้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย หรือทัก inbox มาหรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 พิสูจน์รถใหม่ในราคามือสองได้แล้ววันนี้ที่กอริลล่าคาร์รักคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถ รักคุณ สวัสดีครับ